อุ้ยอาจารย์สวัสดีครับตกใจหมดเลยอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์มีอะไรครับผมกำลังเออเออผมไม่เราก็ตอบ อุ้ยอุ้ยมีมือคน สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กิติวาเจ้าเก่าครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกมโรงเรียนมอต้นหมายเลขแปดนั่นเองครับผมตอนนี้เราอยู่โรงเรียนญี่ปุ่นที่ทำการ สอบนะเป็นการสอบปลายภาคหรือสอบอะไรสักอย่างหนึ่งสามสิบวัน ซึ่งในแต่ละวันน่ะมันจะมีสิ่งผิดปกติที่ไม่เหมือนเดิม เรามาดูกันฮะว่าสิ่งที่เหมือนเดิมตอนแรกคือเป็นอะไรครับนี่มีครูอยู่หน้าโรงเรียนแล้วก็มีตัวอักษรแล้วก็มีเลขสามสิบอยู่หน้าใช่ไหมแล้วก็มีหน้าต่างโอ้ไม่รู้ญี่ปุ่นหรือจีนนะ นี่ก็คือโอ้มีสาวนั่งนั่งข้างด้วยนะ เราเป็นสาวนั่งข้างๆนะฮะอืม น่าจะเป็นจีนมากกว่านะครับผมไม่น่าจะญี่ปุ่นเท่าไหร่นะข้อสอบ อ่าถ้าเกิดเราไม่มีอะไรผิดปกตินะฮะ ไปพัดลมเหมือนเดิมมีกล่องโปรเจคเตอร์นะครับท้องฟ้าเหมือนเดิม ไปลุย น่าจะถูกละคราวนี้ไป go go ตุ้ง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  วันที่ยี่สิบเก้าอืม หุย เขามาทำอะไรตึกข้างๆตึกเราฮะอย่างนี้ไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่ได้นะฮะเออ ไป โอเค มารอบนี้ ถ้าเกิดเราคือบอกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเราเจอไม่เจอสิ่งผิดปกติอะไรให้เราเลือก A ถ้าเกิดเจอสิ่งผิดปกติให้เราเลือก B นั่นเองครับผม มา มีอะไรผิดปกติไหมครับอืมอืมเหมือนเดิมนะ ใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยเงาอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมีใครเล่นเงา เฮ้ยมีใครเล่นเงาแว่นนะในเงาอย่างนี้มันคือเหมือนใครที่เคยแบบว่าเล่นตามห้องเรียนคือจะเอากระจกไปส่องเงาแล้วก็วิ่งให้แบบวิ่งไปวิ่งมาในในห้องนะฮะไม่ได้แล้วอันนี้อันนี้ผิดปกติ ไม่ถูกต้อง มายี่สิบเจ็ดแล้วครับอืมมีอะไรผิดปกติไหมนะ เอ๊หรือว่าพื้นอืมนอกโรงเรียนมีอะไรแฮะ ปกติค่ะ อุ้ยยี่สิบหก อุ้ย อุ้ยทำไมเธอแก้ผ้ามาอย่างเงี้ย ไม่ได้นะ แก้ผ้าสาวผู้สาวแก้ผ้ามาโรงเรียนนะไม่ได้นะไม่ได้นะโอ้โห แก้ผ้ามาเลยผิดปกติ แม่เสื้อผ้าไม่แห้งหรือเปล่าฝนมันเช้าฝนตก นะยี่ห้าอ้าว ทำไมไม่ทำอ่ะ อาจารย์ครับมีเอ่อคนไม่ทำข้อสอบครับ อาจารย์ครับมีคนไม่ทำข้อสอบครับอุ้ย อันนี้ มีสองอันนะฮะเพราะว่าข้อสอบปกติไม่ใช่อันนี้กับอันนี้สองคนเท่ากับว่ามีสอง มีสองผิดสิ่งผิดปกติเลยนะ ไม่ถูกต้องนะไปยี่สิบสี่แล้วนี่นะข้อสอบปกติจะเป็นอย่างนี้ อืมอุ้ยแก้ผ้ามาอีกแล้วแก้ผ้ามาบ่อยแล้วเราเนี่ย ที่บ้านฝนตกอะ ฝนตก อ่าผมว่าหนึ่งหนึ่งไหมมันต้องมีทายหนึ่งทายสอง นี่ไงยี่สิบสามไม่เรามันเก่งจริงๆนะครับพี่น้อง อ่า มี ใคร อุ้ยเอา ไอ้นี่ยืนคนหนึ่ง ไม่ยอมทำข้อสอบเดี๋ยวตกอาจารย์อาจารย์อุ้ย อุ้ยมีสอง anomaly หรือสิ่งผิดปกติที่สองอัน มีผู้สาวตั้งตรงไม่ยอมทำงานแล้วก็มีแสงเลน สองสองสองครับอาจารย์ มีสองคน มีสองสิ่งผิดปกติอาจารย์ อืม ไม่มีอะไรนะ นกเฮ้ย ผู้สาว อืม ตัวหนังสือเหมือนเดิมนะ เฮ้ย อืม เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย รถไฟผ่านโรงเรียนแต่เราอยู่ชั้นหกนะ ชั้นหกของโรงเรียนโอ้โหรถไฟมันสูงขนาดนี้เลยเหรอ เกิน หนึ่งละ เจอหนึ่งละ อืม จะมีแค่หนึ่งเหรอ ข้างหลังเป็นผู้หญิงอืมอันหนึ่งหนึ่งหนึ่ง น่าจะหนึ่ง ป่ะ ตุ้งตุ้งมียี่สิบเอ็ดอุ้ยข้างนอกฝนตกครับหนึ่งละ ฝนตกเลยหนึ่งครับอืมมีใครอะไรแปลกๆไหม คือฝนตกไอ้คนแก้ผ้าไม่มาละเออสงสัยว่าวันนี้กางร่มมา อืมหนึ่งอืม เธอเป็นไงบ้างอ่ะ ข้อสอบเป็นไงบ้างเธอ ตอบหนึ่งป่ะอุ้ยมีสามมีถึงสาม ไอ้ย่ามีถึงสามตอนเราเห็นแค่หนึ่งนะ อืม ไอ้แขนคนนั้นมันผู้ชายอ๋อแขนส้มๆน่ะอะผมว่ามีหนึ่ง หนึ่งสิ่งผิดปกติอ่าเนี่ยเป็นไงล่ะ ชื่อยี่สิบละ อืม อืม ต้องรอสักพักเหมือนเมื่อกี้มีรถไฟ ถ้าเกิดเราแบบรีบอ่ะเราจะ ตอบผิดนะครับ อืม ไม่มีเหรอ อืม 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 ศูนย์ ศูนย์เลย ผมให้ศูนย์ นั่นไง เป็นไงล่ะโถ่เอ้ย เอาละครับไอ้เสียงอะไร เฮ้ย มีคนต่อยกันอยู่ข้างหลังครับอาจารย์ อุ้ยอุ้ยต่อยกันใหญ่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต่อยกันเลย ต่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ยสองสองมีนกสองสอง ต่อยกันสอง ปีกปีกแล้วเป็นสอง สอง สองสองสอง สองสองสอง อืมน้องๆคิดว่า จะมีอะไรมากกว่านี้ผมว่าสองอ่ะตีสองไปต้องเป็นสิบแปด สุดยอดอืมมีอะไรผิดปกติ ไอ้เพื่อนตรงนี้มันหายไปว่ะเพื่อนคนเนี้ย ไม่รู้ อืม ข้อสอบ ข้อสอบปกติ ศูนย์น่ะ ต้องไปข้อสิบเจ็ดละ นี่ไง โอ้ยเรามัน เซียนอันนำลี่ลี่ลี่อยู่เลย ต่อยกันอีกแล้วไอ้นี่บ้าบอจริงเชียว มีคนต่อยกันแล้วครับหนึ่ง ต่อยกันหนึ่ง อาจารย์ไม่สนใจเลยเหรอ ต่อยหนึ่ง อุ้ย โรบอลลูนอีกหนึ่ง แล้วก็เสาอ่าก่อสร้างอีกสอง เป็นสามครับข้อนี้ตอบสามเลยฮะ แม่นี่ต้องตอบดีฮะมีสามอย่างเลยนะฮะ อุ้ยอาจารย์หายหนึ่ง อุ้ยอาจารย์สวัสดีครับตกใจหมดเลยอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์มีอะไรครับผมกำลังเออเออผมไม่เราก็ตอบคนคนอื่นนะครับอาจารย์โอ้อาจารย์ โอ้ดุ้งเลยอาจารย์น่ะอย่างนี้ถือว่าอะไรอ่ะอันนี้หนึ่ง หนึ่งไหมอาจารย์ อาจารย์ถือว่าหนึ่งใช่ไหมครับ อืมอาจารย์จะมองหน้าผมอย่างนั้น อุ้ยดุ้งเลยอ่ะ อาจารย์หนึ่งนะ หนึ่งเนาะตอบข้อหนึ่งเนาะ อุ้ยตอบข้อหนึ่งฮะหนึ่งบี เฮ้ยเย็นวันนั้น อุ้ย ใครโทรศัพท์อ่ะ โทรศัพท์ใครไม่รับ อันนี้ถือว่าเย็นแล้วถือว่าถือว่าสองป่ะ ถือว่าหนึ่งเหรอ ข้อสิบห้า ใครไม่รับโทรศัพท์เนี่ย เอออันอันอันหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หรือว่าควรจะมีเวลาเย็นอ่านั่นไงสิบสี่อุ้ยอะ <gasps> อุ้ย อุ้ยจกแตกจานจกแตก จกแตกอาจารย์มันจะมีอะไรโผล่มาไหมอาจารย์ ถือว่าหนึ่งใช่ไหมครับโอ้ยเธอกลัวผีไหมเนี่ยสอบเย็นๆเลยเนี่ยสอบอะไรก็ไม่รู้ เออหนึ่งนะจารย์นะ โอ้โห น่ะสิบสามแล้ว ไม่ง่ายง่ายๆ โอ้แต่เลขสิบสามนี่คือเป็นเลขแห่งอาถรรพ์นะ โอ้ย มีอะไรไหมดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยอ่ะ อ่า จานครับ ไม่มีอะไรเหรอ เฮ้ย อืม ไม่มีนะ อืม ไม่มี อุ้ยสิบสอง อุ้ย อุ้ย มีคนส่องหนึ่งคนเดินผ่านสอง จานหาย สามอุ้ยจานนั่งอยู่หลังล้อไอ้หลังหลังห้องอะ คอยตรวจตราเท่ากับมีสาม นะคนส่องหนึ่งคนเดินหนึ่งเป็นสองจานนั่งหลังโต๊ะหลังหลังห้องเป็นสามนะ อันนี้ต้องตอบข้อดีนะสามครับสามเลย โอ้โหเป็นไงล่ะเฮ้ย มีเสียงจิ้งหรีด ไม่ได้เสียงจิ้งหรีดหนึ่ง นะน้องๆนะมีเสียงจิ้งหรีดนะครับถ้าเกิดใครไม่ได้ยินเนี่ยลองฟังดีๆ จะมีเสียงจิ้งหรีด นะครับจิ้งหรีดหนึ่ง ไอ้นี่ไปแก้ผ้าเหรอ เฮ้ย มีเหมือนวิญญาณย่องเข้ามาสอง วิญญาณจ้องย่องสองวิญญาณย่องวิญญาณย่อง โอ้ยถ้าเกิดเราไม่ไม่ดูดีนี่ไม่เห็นนะ เหมือนจะมีวิญญาณย่องนะ วิญญาณย่องสอง เกือบแล้วเกือบแล้ว นี่ไงนี่ไงย่องมาจริงเนี่ยย่องไปข้างหลังอะ ดูดีๆให้น้องๆอะนี่ไงย่องมาย่องสองวิญญาณย่องสอง เท่าข้อนี้ต้องตอบสี่อะสองผมว่าสอง นั่นไง เอาแล้ว เหมือนจะมีฝุ่นนะฮะ โอ้ยเหมือนจะมีฝุ่นกัมมันตรังสีนะหนึ่ง ฝุ่นหนึ่ง โอ้ย มีฝุ่นหนึ่งอ่ะ โอ้โห เราต้องดูให้ถี่ถ้วนนะครับฝุ่นหนึ่ง อืม โอ้ย เธอมีฝุ่นเลยนะเรากลับไหม พี เอ็ม สองจุดห้า เลยนะ พี เอ็ม สองจุดห้า อุ้ย มีแค่หนึ่งเหรอ เพื่อนหายไหมเนี่ยไม่หายมั้งเอาตอบหนึ่งนะครับข้อ B ตึงตึง โอ้เป็นไงล่ะอุ้ยกระจกแตก อุ้ยอุ้ยมีมือคน สอง อุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ย มีเอเลี่ยนอยู่ในห้อง อุ้ย มือกระจกแตกและเอเลี่ยนเว้ย โอ้ สาม เฮ้ยอุ้ย สามสามสาม เว้ย แปด อุ้ยคนเดิน เนี่ยสามเนี่ยอันนี้มุกเก่านี้มุกเก่าเนี่ยอาจารย์หนึ่งคนเดินสองสองสามเนี่ย มุกนี้มุกเก่า โอ้โหผมชิวๆนี่อ่ะเจ็ดอุ้ย ประตูปิดหนึ่งเอเลี่ยนสองฝุ่นสาม ประตูเปิดปิดซะด้วย อืมคุณโปร่งใส นะฮะ สามเลยทีเดียว อุ้ยอาจารย์หายไปไหนอ่ะอุ้ยอาจารย์นั่งอยู่หลังห้องหนึ่ง อาจารย์นั่งหลังห้องหนึ่ง เฮ้ยอีกหกวันเอง อาจารย์นั่งหลังห้องหนึ่งมีเสียงอะไรไหม อืม อืมอืม มีแสงอะไรไหม พัดลมเหมือนเดิมโปรเจคเตอร์เหมือนเดิม อุ้ย <laughs> เป็นมนุษย์ล่องหนไปเฉยเลยเพื่อนเรา สองครับ สอง มีสองละมีสอง อาจารย์เพื่อนเราล่องหนมีคนนึงอาจารย์ อืมอ่ะสองตอบสี่ครับตอบสี่ต้องเหลือห้าอุ้ย นี่ไงห้า โทรศัพท์หนึ่ง แม่แม่โทรตามเลยเนี่ย เนี่ยเมื่อกี้นายล่องหนใช่ไหมนายอ่ะโอ้โหนายมีพลังวิเศษก็ไม่บอกนะ My Hero Academia เลยทีเดียว หนึ่ง โทรศัพท์ดังฮะน้องๆรับโทรศัพท์ด้วยฮะ อืม อืมโอเคตอบหนึ่งฮะข้อนี้ตอบหนึ่ง เหลือสี่ อ่าเอาอุ้ย อุ้ยอุ้ยมุกเดิม อุ้ยอาจารย์นั่งหลังห้องอีกแล้วสองฮะ อันนี้สองนะ เพื่อนแก้ผ้าไม่มาแล้วนะครับ นั่งหลังตรงไม่มี ข้อสอบเหมือนเดิม ฮ่า สองนะ อันนี้สอง เราชิวๆแล้วเนี่ย วันที่สามแล้วเนี่ย เอ้ย เป็นไงล่ะ เหลืออีกสามวันเราก็จะผ่านแล้ว หรือว่าสามชั่วโมง หืม มีเสียงอะไรไหม ไม่มี อืม อาจารย์อยู่เหมือนเดิม ห้องเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม กระจกไม่มีแตก โปรเจคเตอร์เหมือนเดิม ศูนย์ ข้อนี้ตอบ A นั่นไง อุ๊ย อุ้ย มีเปิดปิดประตูหนึ่ง อุ้ย น้ำท่วมสอง จิ้งหรีดสาม คุณต้องฟังดีๆมันไม่ใช่เสียงธรรมชาติเว้ย เพราะธรรมชาติของเกมเนี้ยไม่มีเสียงอะไร มีจิ้งหรีดหนึ่ง ประตูเปิดปิดสอง น้ำท่วมสาม ข้อนี้ตอบดีอาจารย์ ผมอะสุดยอด อือฮึ เอาคนเดินหนึ่ง คนเดินหนึ่งละ ไอ้ม่านนี้ลงมาหรือเปล่า อุ้ย เกาะสอง เกาะสอง งั้นผมตอบสองอาจารย์ ผมก็ตอบข้อนี้สองแน่นอนฮะ ผมนี่ผ่านแน่นอน วู้ คองเกรสครับผม เรียบร้อยครับ เราผ่านเรียบร้อยฮะ ผ่านแล้ว อุ้ย เราเรียนจบแล้ว ฉลองสอบจบของเราครับผม ก็ใครที่เจออะไรแปลกๆมาก็สามารถบอกได้ครับผม ส่วนวันนี้ผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายผมก็สอบจบผ่านแล้ว ใครที่ไปดูพี่แป้งหรือว่าดูพี่แจงมาแล้ว เจออะไรที่แตกต่างจากผมก็สามารถมาพิมพ์บอกได้ว่าพี่จะมีอย่างนี้อย่างนี้ที่ด้วยนะ เพราะว่าผมคงไม่ได้เอามาหมดนะ อยากให้คนอื่นมาลองหาเล่นแล้วก็เจอเหมือนไม่เหมือนไม่เขาเรียกเจอที่อะไรที่แตกต่างกันและมาแชร์แชร์กัน ส่วนนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย